ฝันว่าโดนโกงครับ หัวใจของเรากำลังแอบเตือนตัวเองอยู่หรือเปล่า บางทีคุณอาจฝันว่าโดนหลอก โดนเอาเปรียบ หรือโดนทำให้เสียเปรียบแบบไม่ทันตั้งตัว ความฝันนี้ไม่ได้มาบอกว่าเรากำลังจะแย่ เรากำลังจะซวย แต่มันเหมือนไฟฉายเล็กๆในใจ ที่ส่องให้เห็นบางความรู้สึกที่เรามองข้ามไป และตอนนี้เราจะมาฟังกันอย่างตรงไปตรงมาครับ ถ้าคุณฝันว่ายืนอยู่หน้าร้านเล็กๆ ร้านชำแล้วจ่ายเงินไปเต็มจำนวน แต่พอรับของกลับมา เรารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่ของที่ตกลงกันไว้ มันสื่อว่าช่วงนี้เรากลัวการเชื่อคนง่ายเกินไป และอยากตรวจสอบให้มันชัดก่อนตัดสินใจ บางคนก็ฝันว่าเห็นเลขในสลิปโอนผิด ไปนิดเดียว แต่ในฝันน่ะมันกลับส่งผลเสียหายแบบใหญ่หลวง ฝันนี้มันหมายถึงเรากังวลว่าความผิดพลาดเล็กๆในชีวิตจริง มันจะทำให้ทุกอย่างมันพังลง บางก็ฝันว่าคนโกงในฝัน เป็นคนที่หน้าตาคุ้นๆ แต่เรานึกไม่ออกว่าเขาเป็นใคร มันตีความได้ว่าเราเริ่มไม่มั่นใจในความจริงใจของใครบางคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา บางก็ฝันว่าโดนหลอก ด้วยคำพูดดีๆที่มันฟังแล้วอบอุ่น แล้วค่อยมารู้ทีหลังว่ามันคือกับดัก มันคือสิ่งที่ไม่จริง มันคือสิ่งหลอกลวง ฝันนี้สื่อว่าเราเคยหวังดีกับใครมากๆ แต่ผลที่ได้รับมันตรงกันข้าม มันทำให้เราเจ็บ มันทำให้เราถูกหักหลัง บางคนก็เคยฝันว่าเรายื่นมือไปขอเงิน แต่เขาหันหลังเดินหนีไปซะอย่างนั้นเลย มันหมายถึงเรารู้สึกว่าบางเรื่องในชีวิตจริงมันไม่ยุติธรรม และก็ยังติดค้างอยู่ในใจเราตลอดมา บางก็ฝันว่าถูกโกงในตลาดในที่ที่คนเยอะๆ เสียงอื้ออึงไปหมดเลย มันตีความได้ว่าเราเหนื่อยกับสภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันคาดเดายาก บางคนก็ฝันว่า เห็นมือคนที่โกงเราอะ หยิบของออกจากกระเป๋าเรา ต่อหน้าต่อตาเลย บางทีอาจจะเรียกว่าขโมยเลยครับ แต่เรา กลับขยับตัวไม่ได้ ฝันนี้สื่อว่าเรารู้สึกถูกเอาเปรียบในชีวิตจริงที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่เรายังไม่กล้าพูดออกมา ยังไม่กล้าเอ่ยออกมา และบางคนก็ฝันว่าถูกโกงครับ และในฝันก็โกรธมาก แต่กลับพูดอะไรไม่ออก มันหมายถึงในใจของเรา มีคำพูดที่อยากบอกใครสักคน แต่เราก็ยังเก็บมันไว้ไม่พูดออกมา บางก็ฝันว่าถูกโกง ถูกคนอื่นโกง และอีกคนที่โกงอ่ะ มันก็ยังยิ้มให้เรา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ มันตีความได้ว่าเราไม่ชอบความรู้สึกที่ใครบางคน เขาไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของเรา คุณโกงฉันและยังมายิ้มให้ฉันอีก บางคนก็ฝันว่าโดนโกงเพราะความสงสาร สื่อว่าเราเป็นคนที่จิตใจดีงามมาก และตอนนี้เรากำลังเรียนรู้ว่าความดีมันก็ต้องมีขอบเขต บางก็ฝันว่าในฝัน เราพยายามเช็คหลักฐานซ้ำๆอยู่ ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า หลักฐานที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง เหมือนกำลังสืบคดีเลยฮะ มันหมายถึงเรากำลัง อยากจะแน่ใจ เรากำลังรีเช็คกับเรื่องบางอย่างในชีวิตจริงของเราอยู่ บางคนก็ฝันว่าถูกโกงเรื่องงาน เช่น งานที่เราหาย งานที่เราทำมันหาย หรืองานที่เราทำถูกขโมยเครดิต ถูกคนอื่นขโมยไปเป็นผลงานของเขา มันตีความได้ว่า เรา กลัวว่าความตั้งใจในการลงมือทำของเรา จะถูกมองข้าม จะไม่มีใครเห็นคุณค่าของงานที่เราทำ บางก็ฝันว่าเห็นตัวเองยืนเงียบๆหลังจากที่โดนโกง เหมือนใจมันจะแบบ ชาๆนิดๆหน่อยๆ มันสื่อว่าเราผ่านเรื่องหนักมาเยอะ จน เริ่มอยากจะพักใจจริงๆ อยากจะปล่อยให้มันชาไปอย่างนั้น อยากจะพักแล้ว บางคนก็ฝันว่า ถูกโกง แล้วต้องเริ่ม ใหม่จากศูนย์เลยครับ มันหมายถึงจริงๆแล้วเรากลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่ลึกๆเราก็รู้ว่าเราทำได้ บางคนก็ฝันคลาสสิกฝันว่าโดนโกง คนที่มาโกงเราเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคยเคารพ มันตีความได้ว่าเรากำลังทบทวนความเชื่อ หรือทบทวนความไว้ใจบางอย่างจากคนที่เราเคยนับถือ บางก็ฝันว่าพยายามตะโกนเรียกให้ใครช่วย แต่เสียงของเรามันไม่ออกมาเลย มันเบาหวิวหรือไม่มีเสียงเลยครับ มันสื่อว่าเรากำลังรู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจเราเท่าที่ควรเลย เราเรียกร้องเราร้องอะไรไป ก็ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย บางคนก็ฝันว่าดูเงิน ในมือ ที่เราถืออยู่ แล้วรู้สึกว่ามันหนักผิดปกติ มันเหมือนแบกอะไรไว้มากกว่าตัวเลข มันหมายถึงเรื่องเงิน หรือเรื่องความไว้ใจทำให้เราลึกๆแล้วเราเครียด มันก็เลยรู้สึกหนักอึ้งแบบนั้น บางคนก็ฝันว่า เจอคนแปลกหน้า เอามือมาวางบนไหล่ แล้วก็บอกว่าเรา ไม่ผิด เราไม่ใช่คนโกง มันหมายถึงเราต้องการคำปลอบใจ และอยากจะมีใครสักคนมาเข้าใจเราจริงๆ บางคนก็ฝันว่าคนที่โกงเรามันล้มลงบนพื้น โดยที่เรายังไม่ทันทำอะไรเลย ตีความได้ว่าความยุติธรรม อาจจะมาถึงและอาจจะมาเองในเวลาที่เหมาะสม บางก็ฝันว่าเราถูกโกงแต่เรามีหลักฐาน เราเก็บหลักฐานไว้ เก็บใส่ซอง แล้วเดินออกมาอย่างสงบ มันหมายถึงเราจะจัดการเรื่องนี้ด้วยสติ เราจะไม่ใช้อารมณ์จัดการ บางก็ฝันว่า ถูกโกง แต่เรานั่งนับเงินใหม่ทีละใบทีละใบ แล้วในฝันมันก็เริ่มสว่างขึ้น มันหมายถึงเรากำลังค่อยๆตั้งหลักได้ และในชีวิตจริงเราจะกลับมาได้ แต่บางคนก็ฝันว่าเห็นคนที่เคยโกงเรา พยายามเข้ามาอธิบาย แต่เราเลือกแค่ฟัง แต่จะไม่ให้เขาเข้ามาในใจ เราจะไม่ไว้ใจเขาอีกต่อไป มันสื่อว่าเรากำลังตั้งขอบเขต เรากำลังแข็งแรง จิตเราแข็ง เราจะไม่โดนใครหลอกง่ายๆอีก บางก็ฝันว่าถูกโกง ถูกเอาของไป แต่เราเอาคืนมาได้ครับ ถึงแม้ใจเราจะสั่น แต่เราก็ยังรู้สึกโล่งๆ โล่งใจละ มันตีความได้ว่าสิ่งที่หายไป มันจะกลับในรูปมาในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรืออย่างน้อยเราจะได้ความมั่นใจของตัวเองคืนมา ไม่คิดว่าฉันทำไมฉันโง่จังโดนคนอื่นหลอก ทำไมฉันหูเบาจัง เราจะมีความมั่นใจมากขึ้น และบางคนก็เคยฝันว่าก่อนที่มันจะจบลง เราหันกลับไปมองคนที่โกงเราเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็พูดใส่เขาว่าพอแล้วพอเถอะ มันสื่อว่าเราพร้อมที่จะปิดบทเก่า เริ่มบทใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ที่มันปลอดภัยและเราจะฉลาดขึ้นมากกว่าเดิม และสุดท้ายครับ การฝันว่าโดนโกง ไม่ได้บอกว่าเราจะถูกทำร้ายอีก หรือจะถูกโดนโกงอีก แต่ฝันนี้มันกำลังบอกว่าเราเรียนรู้แล้วว่าความไว้ใจต้องให้กับคนที่คู่ควร และจากนี้ไปเราจะเข้มแข็ง แต่ไม่แข็งกระด้างครับ เราจะระวังมากขึ้น โดยยังเป็นคนดีเหมือนเดิม และคนที่จริงใจครับ จะค่อยๆเดินเข้ามาในชีวิตของเราเองครับ เราจะเปิดรับคนที่ดีเข้ามา เพราะเราก็แข็งแรงมากขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ ฝันว่าโดนโกง และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ